ตัวใหญ่กว่าต้น
ยับไปนะยับไปนะ
ยังไม่ได้ โอ้
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลานิลมาเนาะครับเนาะสวัสดีส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเนี่ย ครับผมมื้อนี้มีเชฟสองคน
นี่เลย อ่า
สิมาเฮ็ดสู่กินได้ปลานิลมาวันน่ะดินแทดๆอยู่ครับพี่น้อง
นี่ครับ
สดๆอยู่
สดๆอยู่
เจ๊ได้กินแล้วครับมานี่
มันสิก้อยปลานิ่นวันนี้ก้อยปลานิ่น
ปลา ก้อย
ก้อยเห็นบ่ครับใส่ใส่มดแดงสม
ใส่หมด ใส่หมดแดงส้ม
เส้นมะแดงสมเส้นมะแดงสมครับ
ครับผม
มะแดงสิหารอพวกนี้แล้วครับ
<laughs>
หาห้างไว้แล้วแนมไว้แล้ว
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งวิธีการทำกันครับผม นั่นแหละครับพี่น้องพอคั่วกำลังคั่วครับผม ปลานิลตัวละโลเห็นบ่
ตัวละโลละโล
โลกว่าบ่เนี่ย
มันตัวละโลจะขีดโลสองขีดโลสามขีด
โลสามขีด เดี๋ยวเบิ่งวิธีการทำครับผม เนี่ยครับผมเบิ่งวิธีการแล่ครับผม แล่เอาแต่เนื้อมันสิได้ไปฟักลาบแล้วก็ถ้าไปเบิ่งตอนแปลมดแดงเนาะพี่น้อง
ครับเนื้อล้วนๆเนื้อแดงๆงามๆเลย
เนื้อล้วนๆครับผม เฮ้ย
เนี่ยงามเลยแดงๆ
นี่เชฟของแท้ครับเชฟมาจากร้านอาหารญี่ปุ่นมาเฮ็ดสู่กิน ครับพี่น้อง เอ่อปลาก็ได้ฟักไปแล้วเนาะครับสิประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวสิไปใส่มดแดงแถวเบิ่งกันครับผม ครับพี่น้องตอนนี้เชฟกำลังไปเอา ห้างมดแดงครับผมบูปลาบูดงไปนี่แหละ <laughs> อย่าเหยียบถือกับระเบิดเด้อ <laughs> โอ้
นี่ตะวันไก่พูดเดี๋ยวต้นต้น
ใส่ไต่ไปน้ำคลองเนี่ยครับพี่น้อง เชฟกำลังเร่งหาอยู่ครับ
งามไม่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ลมไหมเย็นเย็นดีบรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ครับอยู่ป่า เห็นไป ใส่ใส่ เอา มันจะข้ามนี้แดงไหน
คนละต้นดีวะต้นมาหันเลยวะเดี๋ยวผม
ต้นไหน
แล้วเห็นวะต้นนี้สิวกี่วะผมว่าน่ะ
ยังยังจะตัวเหมือนยังหัน ตั้งหลักไม่ก็เด้อพี่น้องเอ้ยบัด้
โอ ยหลงหวดทั้ง
โอ้ยฮักแดงบัด
<laughs> สิได้แล้วบัดนี้คุณ
โอ้นี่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 เห็นบ่นี่
ใส่ ใส่ใส่
หัวนี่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 
ใส่
นี่สองครั้งนี่
ใส่โอ้นี่นี่ครับหั่งบ่ใหญ่ครับ
เอาใส่เลยใส่เลย
นี่ห้างมดแดงเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อบัด
นี่ครับผม เออ หั่งบ่ใหญ่ใส่เลย
ห้างมดใหญ่มดใหญ่แต่บดหลายคัก
หมดหลาย ตามที่ต้องการโอ้
ปุ่นมีหอดไข่ มีหอดไข่เด้อพี่น้อง
โอ้มีหวัดแม่เป้ง
ไข่มีเป่งนี่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้คักขนาด
นี่เลย มีหวัดแม่เป้งเหมือนครับ
เอาเฝ้าเบิ่งเด้อมันกัดมือแล้วเด้อบาด
เออ เอาเขาเขาซื้อหุ้มแล้วกล้องไว้เห็น
ใส่มาดู ใส่มาดูมัน
เออ
เอาเอา
กัดหำมา
เออ
เออกัดมือเราพี่น้องหมดแล้วโอ้ขักไม่หอนไม่เป่งไม่หอดไข่เขาเอิ้นไข่ผากบ่ไข่เนี่ย
เออยังหยอดเบ่งโอ้ ไข่ผักไข่ผัก
เออปุ่นน่ะ
เอาอีกบ่ล่ะ
พอแล้ว
ย่างไป
เอาเอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
ไปทางหลังนั้นนี่
เอาอยู่วะสมสมต้นพ่อสมต้นพ่อ ไปเบิ่งครับอยู่ที่ไหน
หลังแต่มันอยู่ไกล
อยู่ไกลป่ะไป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 
ยางกายมากเลยผมอยู่หัน
อู้
ขักขนาดทั้งหมดครับโอ้ย
โอ้ยตกจ้ะเนาะ นี่ครับผมน้ำคู่กว้างนี่ครับยังยันตกอยู่เออเออเออบดกัด เห็นไหม อู้ มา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 
ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ได้เออใส่ใส่เออ
เออ อู้
พูดอะพี่น้องเบิ่งรวด
เออครับ เบิ่งเอาครับ
ธรรมชาติสดๆพูดนะไตยุ่มยับยุ่มยับ
นี่ครับผม โอ้
โอ้หมดดำตัวเป็นหมดดำ
ไปไป
เป็นมดดำหรอปะนี่ได้ห้างหนึ่งคุณ
นี่ตัวดำแล้ว
นั่นน่ะ
คุณน่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้นี่นี่นี่ข้างในหน่อย
ห้างหน่อยๆห้าง
มามาเร็ว
หักไปเลยคุณ
มาสมอนมา
เด็ดเด็ดเด็ดมาเลย
เด็ดไปเลย
ถึงแล้วตกหัวตัดกิน โอ้มีหอดปลาลูกคอก
อู้เออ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 ยับไปนะยับไปนะ
ตัวใหญ่กว่าต้น ยับไปนะ
โอ้ยดักกล้องถึงมันกัด
อ่ะไปไปไปเลย
พอไป
ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ใส่ใส่มาเบิ่งไง
แดดแดด
แดดป่ะ นี่ครับผม
น้องไตยุ่มอยู่ปู
ยำยำยำเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งญี่ปุ่นครับ ไปเลย เอาละครับพี่น้อง ได้เวลาปรุงแล้วครับ
เวลาปรุงครับไปนี่ครับ
เออเชฟสองคน เชฟชื่อเชฟยังก็เชฟทิ้งกับเชฟถุยเห็นป่ะ
ตั้งก่อนเลย
เทปทิ้งกับเทปถุย
อันดับแรกใส่ยังครับผม
อันดับแรกบางนาวก่อนเลยครับหมวดบางนาว
โอ
เนื้อขาวน้ำ
้คิดว่า คิดว่าหมดแดงผสมมันป่ะ
แม่นคิดว่าบัวแดงผสมครับกันบัวแดงสมกับบ่เป็นหยังอันนี้บัวแดงมันหน่อยโพด โพดบางนาวใส่ขาวจุนพูนเลยเนื้อบาดนี่
โอ้ยเบิ่งเอาครับพี่น้อง
เนี่ยคือคักมาครับขาวแซ่บคัก
เนี่ยปลานิล หมดแดงกับไตเงยๆเงยๆอยู่
เออ
ไตหนี
ไปนี่ <laughs> หมดแดงมันย่านเสียบครับเสียบ <laughs> เสียบหน้าตา
ยืนไปถึงท่าเดียว
คักขนาดเลย
เออ
ยืนไปถึงท่าเดียวเอาใส่เอาขวามายืนคนละข้างสิ
อ่ะ ต่อไปมันยังวะนี่
นี่อะไรคนคนคนอันนี้กันครับคนบักนาวให้เนื้อมันขาวงามโอ้ยเนี่ย
โอ้มันทันตายตัวนี้
ปลาบ่ตาย
เดี๋ยวมันโดดขึ้นนั่น
<laughs> ตายคนนะครับอู้คนไหนว่าอู้ขาวอู้อะเลย
ก้อยดิบครับพี่น้อง
แต่ใส่บักนาวก็ซ้ำสุกเนาะพี่น้อง แต่มันมีน้ำลำไยกับน้ำลำไยใส่น้ำนะครับ
โอ้
<laughs> เอามาบันต่อไปผมตาต่อไปครับผู้
อ่าผู้ซอยเชฟ
อ่ะ
ซอยบัน
อ่าต่อไปยัง
พริกป่นครับพริกป่น
บักพริกบักพริกป่นนะครับบักเพชรใส่เพชรบักเพชรใส่หน่อยนะครับ
ทางญี่ปุ่นคืออะไรเนี่ยก็บอกเพชร
บักเพชร
ทางญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นออกไปทางบ้านเท่าผมนะ
ต่อไปยังวะนี่
อันนี้ข้าวคั่วครับบ้านนี่ข้าวคั่วเด้อ
ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
ข้าวคั่วใส่หน่อยนึงผงชูรสนะครับ
อ่า อันนี้แป้งนัวครับ
แป้งนัว แป้งนัวนี่กันอยากนั่นก็ได้เด้อครับสิโปรโมเซอร์สินค้าให้กันอยากได้กันก็ได้กันอยากให้ออกรายการสินค้าให้
อันนี้น้ำ
น้ำปลาแกะไม่ไหม้
อันนี้
สิสิสิได้ห่อแมงสิวะ
เลยครับ
งุมไว้เห็นปะ
น้ำปลาแกะไม่ไหม้เลย คักขนาดเลยครับน้ำปลา
เอาครับน้ำปลา
แซ่บ
เดี๋ยวนะ
ลงแล้ว
เครื่องปรุงนี่เป็นตะย่านเอากัน
ปลาลง
โอ้
กาวเด้อครับเออเราแต่มักเราแต่แซ่บนะ นะครับคนมัน
อืมครับ
พูดนะครับอู้ จริงครึ่ง
โอ้หอมว่ะ
จะแซ่บหอมขนาดเลยโอ้กล่องเนี่ยสิมีกินเลยเนาะเดี๋ยวผมจะกิน
<laughs>
แล้วหอมซ้ำใดคนน่ะอู้้คักขนาดเลย
โอ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
พูดนะโอ้
เผ็ดพ่อไปเผ็ดพ่อไปพ่อแล้วเนาะ
พอละมา เดี๋ยวพี่น้องคนกินน้ำบ่ได้มันสิเผ็ดโพด
<laughs> เดี๋ยวรับแขก
ไม่ไม่ยากลูกโดดนะหาลูกโดดนี่นี่ต้นต้นพริก
เดี๋ยวเรา
นี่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 
ต้นบักพริกก็มีบักพริกกินกับเลยครับมัน
อืม
เอาซิมเมืองจากก้อนครับซิมเมืองจากบาทกันบัดนี้มันเป็นจังได
ให้ไฟซิม
นี่
ให้ตากล้องก็ได้เนี่ยนะ
โอ้
นะครับกล้องซิมเมืองดูครับบ่
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิมมึงกันครับเบิ่งฝี
เชฟเชฟซิมบ่ได้ครับ เชฟคิดว่าพอดีแล้ว
ฝีมือ เสียเดียวเล่นปะ
เจเดียวเลย
อืม
ขาดหยังครับเอาหยังใส่เพิ่ม
เป็นไงครับเป็นไง
โอเคนะชิมเบิ่งชิมเบิ่งผู้ชายเชฟ
โอเคแล้วมั้ง ชิมเพิ่ม
โอ้ยผู้ซอยเซฟนี่
เชฟซิมเด้อบัดนี้เชฟ
มือมือผู้ให้
เชฟบ่ซิมเนี่ยนะเชฟคิดว่าพอดีแล้วนะ
<laughs> อืม เป็นไง ตายยัง ตายยังปะ
โอเคแล้วโอเคครับอืมเห็นไหมแตก
เอาครับบาดนี้ใส่เครื่องมันเด้อบาดนี้มี
<laughs> เออมีหยังเนี่ย
เนี่ยบักใบไผ่หรือใบหยังก็ ใบ ใบมีดเลื่อยใบเลื่อย
หอมไปเรื่อย
เออหอมใบเลื่อย
เออ
โอ้ย
บ้านเฮาเอิ้มหอมเปียนะหอมเปีย
เจ้าไปอยู่ฟังคุณโดนนะเจ้านะ
หอมเปีย หอมเปียหอมบัวนี่เฮาหอมหัวเฮานี่แหละเอาใส่ไป
เออ เจ้าไปอยู่ไปอยู่ฟังญี่ปุ่นโดนนะ
เออ
ผักหอมป้อมหรือผักชีนี่แหละ
นี่ครับ
บักหอมบัวหอมนี่หอมซอยเฮาบัดหอมไทยเฮานี่
ซอยโอ้
คักเลยโอ้หอมใส่เลยบัด
พอขั้วนี่ก็ส่วนสิ่งนี้ด้านโควิดมาเลยนะครับเด้อ
ส่วน
<laughs>
ส่วนสิพ้นจากโควิดได้ครับโอ้เกือบตายคือกัน ส่วนสิออกมาได้ คักขนาดเกือบตายโอ้คักกูนะครับ คุณนะ
อุ้ย
เชฟบอสครับให้ถามจากบาทนะครับ
ครับผม
คือซอยหอมละเอียดดีเลยครับ
เออมันเป็นเทคนิคครับหอมอันนี้ <laughs> มันจะได้เข้ากับเนื้อกับน้ำนะนะ
เอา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 ครับ
เอาได้ครับบัดนี้สิลงเนี่ย
บอกว่าอันนี้ว่านะครับเอาอันนี้
ลงบ่
สิลงเนี่ย
กินกับครับอันนี้กินกับ
อืม เอาเอา
เอาลงจานครับอันนี้
สิเอาสิลงจานเลยครับบัดนี้
ลงจานครับพี่น้อง
จานอันนี้เบิ้งดีๆให้เป็นรูปหัวใจเด้อครับคันเบิ่งว่าเป็นรูปหัวใจก็เบิ้งให้เป็นหัวใจเด้อ
เบิ่งเพิ่นจัดผักครับผมนั่นแหละ
นี่อู้คุณนะครับ
ตายเห็ดเห็ดได้เราสิกล้ากินบ่ละงามบัดนี้
<laughs> เบิ่งครับเบิ่ง
โอ้คุณครับคุณนะโอ้
โอ้มามาพี่น้องมาบัดนี้
มาพี่น้องเออแซ่บคักครับ
โอ้อีพี่นี่ผู้ใดผ่านนี่ ขึ้นน้ำอยู่นะครับเด้อ
<laughs> ใจง่อมๆอยู่เลย
มีหอดไตครับคุณนะโอ้เป็น
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินกันครับพี่น้อง
เรียบร้อย มา
เอาละครับพี่น้อง ในเวลากินแล้วครับผมก้อยปลาก้อยปลานิล
กินพอกินพอ
จากฝีมือเชฟมาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บน้ำกัน
มามาครับมาบัด
โอ้ย ของเขาก็มีครับ
ของเขาเขาก็งามมา
อ่ะของเขาก็มีครับ
โอ้หอน
หุงมาก งาม
กระดูกเหลือจาก
อ่า
นั่นมาต้ม
<laughs> กระดูกปลา
กระดูกปลามาต้มโอ้หัวบักแง่อยู่นะหัวหัวบักแง่
ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย
ส่องโจคำปมคำแรกต้องคำปมปมเด้
เอาไหม เปิดหัวเลย
เขาฮอน
ช่วยเปิดหัว
เขาฮอนปล่อยเอาเด้อ
เออ กินในเบิ้งครับ โอ้ย ฝีมือเชฟ เอาเอาเดี๋ยวเบิ้งเด้อ อืม
เอาไหมครับเชฟบอสครับ
ครับขนาดครับ
อืมเอา
ผู้ผู้ผู้เฮ็ดนี่กินน้ำกลนหมูนี่มัน
ขนาดเอ้า
อืม
สงสัยดีครับ
โอ้จะกินอยู่บ่ให้เพิ่นกินก่อนนะ
อืม
สู้มาครับมาบัดนี้นี่นะ
เด้อพี่น้องเด้อ
คำปุ่มปุ่มเพิ่นว่าสองโจคำปุ่มปุ่มปุ่มเพิ่นว่า
โอ้ สูตรนี้บ่เข้ามันบ่
ข้อข้อ มีเทคนิคบ่ครับ
มีเทคนิคครับเฮ็ดให้ปลาบ่เข้า
อันเวลาแล้วปลาบ่ให้ข้าวเฮงได้ครับใช่ป่ะครับ บ่ถึงน้ำบ่เฮงได้
ต้องสอบถามโดยส่วนตัวครับเดี๋ยวตอบถามนั่น้
นะโอ
มันมีมันมีเทคนิคครับ
โอ้มี
เฮ็ดจังไดปลาบ่เข้า
มันสิบ่มีคาคู่ดิครับบัดนี้เฮงได้
ครับคอมเมนต์มาเลยบ่มีครับบ่มีตอบตอบโดยส่วนตัวครับบ่ได้
อ๋อ เอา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 
บ่ได้อยากออกสื่อนะมันเป็นอยากเป็นความลับได้จักหน่อยนะ
เอาคือเป็นบาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หักคักคักขนาดบ่ออกมา
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
สดน้ำมันร้อน โอ้ขนาดเลย
ผักเข้ากับมีหลายอย่างครับอันนี้ก็ใบประกอบครับ
อืมใบประกอบมาละมานะ
ใบประกอบกับต้นนี้แล้วครับนี่ข้างหลังนี่
ธรรมศาสตร์ครับปลูกเองหมดทุกอย่างเอารถ
เออ นกผูกกันเลย
มันนกปลูก คนบ่ได้ปลูกนกปลูก
โอ้แซ่บ ในการในการ
เนื่องจากว่า
เฮ็ดจากใจเลยเนาะ
ก้อย ก้อยมันฟักเอานะครับมันสิปุ๋ยมันก็
อืม
ทำโปมไม่ได้
แนบโป้แนบโป้
อืม อืม ถึงต้มปะ
มี
นะเห็นไหมครับ
มีเทคนิคหนึ่งนะครับที่บอกวิธีคุยอันนี้มันจะได้กันกินหลายๆนี่โป้นิกลงไปเลยครับนี่มันจะโกนจูงเนี่ย ใส่ไปเลยครับบัดนี้โป้เข้าไปเลยใบบักหลายเลยครับบัด
ลงหลุม โอ้จากแต่เจ้า
คำบักไง
ตั้งแต่ตั้งแต่เจ้าไปอยู่ญี่ปุ่นฟังสายมานี่เจ้าหมู่เทคนิคมาหลายเนาะเจ้าวัดเนาะ
มันก็หูเอง
กันอยากให้เห็นเห็นได้กินอีกกับมาได้ครับคอมเมนต์มาได้เลย
เบิ่งหลายๆครับ
เบิ่งคักเลยละเบิ่งคักเบิ่งหลายๆ
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่ก็แล้วกัน
โอ้ มันหน่วยใหญ่แต่เป็นแต่
อืม
คืนเห็น
พี่น้องเพียงบ้านเฮากับฝากกันไปเด้อครับ
อืม
โจ้คำโป่ม พี่น้องเพื่อนบ้านเด้อ คนบ้านเฮาน่ะ ทางสปป.ลาวเฮานี่ล่ะ เฮาฝากน้ำแน่
มันมันในญี่ปุ่นมันติ
เฮาไปญี่ปุ่นแล้วเฮาเป็นแบบติดโควิดเฮาเลยแวะเขาลาว
มาครับมาอืม
เอาทั้งกินทั้งเว้านัวหัวเมืองครับหมู่พวกมาพอกัน ขาดไผมานี่ขาดแอดคาราเมาท่านในแล้วภารกิจ
อืม เพิ่นเดียวภารกิจ
ไม่ต้องว่าจะว่าเสียว่าเป็นกระดูกปลากระดูกคักๆเลยครับ
โอ้ มาแล้วนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกินให้เบิ้งซ้ำนี่พอหอมปากหอมคอพออยากน้ำเนาะ ขอบคุณสองเชฟทั้งสอง
ครับผม
มาจาก เอ่อเจนงัวเจนกล้วย
แม่
แม่นเราได้มากินด้วย
ไม่ว่างไม่ได้จะไปเขียนงัว
ผู้สาว อืมผู้สาวโทษน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> จังไดก็ฝากเอ่อ
จะเฝ้า จะเฝ้าไปเขียนงัว
จังไดก็ฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพจ YouTube โจกุมภาวา แล้วก็ เพจโจ้คำโป่ม YouTube โจกุมภาวาช่องโจกุมภาวาเนาะครับเนาะแล้วก็เพจ ช่องโจ้คำโป่มเนาะครับเนาะฝากติดตามแน่ก็แล้วกันเดี๋ยวสิ
มีหยังแซ่บๆนัวๆก็สิได้มาเฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องอ่า
แม่น ครับผม
เพื่อนๆสู่กันเบิ่งนะครับ
ครับผมเอาสำหรับมื้อนี้
ครับผมอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ